ขอความสุขความเจริญ จงได้บังเกิดแก่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อออกแม่ออก พ่ออุ้ยแม่อุ้ย นักศีลนักบุญ เฒ่าแก่น้อยใจหญิงตั้งหลายทุกท่านแถมครั้งหนึ่ง ปิกมาอยู่ด้วยกันแถมช่วงสุดท้าย ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการสาระธรรมยามค่ำ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการ อยู่ด้วยกันแถมช่วงสุดท้ายที่ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ แล้วก็ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก มาอู้ถึงเรื่องราวฮักษาใจด้วยสมาธิ ในกรณีที่ยังบ่ฮู้ว่าอนาคตจะมีอะหยังเกิดขึ้นกับเฮาพ่อง ก็เฮือเกียมตัวเกียมใจพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆที่กำลังจะมาถึง ไผที่กำลังคิดว่าตอนนี้ตัวเก่าอายุยังน้อย งานยุ่งอยู่บ่มีเวลา เอาไว้อายุนักแถมน้อยก่อน เฒ่าแถมน้อยก่อน ถึงจะมีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิเข้าวัดปฏิบัติ บางคนนี่กึดผิดถึงขั้นว่า จะรอให้ตัวเองเจ็บป่วยก่อน ให้ตัวเองป่วยนัก นอนอยู่บนเตียง เนี่ยอะหยังบ่ได้เหียก่อน มือก็ยกบ่ขึ้น แล้วก็ก้อยมาสวดมนต์ ถึงตอนนั้นก้อยนั่งสมาธิเต็มที่ เวลาป่วยไข้ขึ้นมาแต่ๆเนี่ยศรัทธาญาติโยมมันเจ็บปวดทรมาน เพราะว่าเฮาโดนทุกขเวทนาบีบคั้น บ่กองถึงตอนนั้น จะให้นึกถึงพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยนี่มันบ่ใจง่าย ญาติโยมทั้งหลาย คนที่จะเนี่ยจะทำได้ดีก็คือคนที่เมื่อก่อนนี่ตอนร่างกายอยู่สภาวะปกติ ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิสร้างบุญกุศล ฝึกใจให้ผ่องใส ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นประจำ ใจเฮาคุ้นเคยกับบุญกับกุศล เมื่อทุกขเวทนามาถึงเฮา เฮาก็พร้อมรับมือ ญาติโยมลองนึกเปรียบเทียบกับทหาร ที่ เกี่ยงการฝึก รอให้ข้าศึกมาบุกก่อนถึงจะมาสู้รบ บอกกองถึงเวลาข้าศึกมาบุกแต๊ๆเขา จ่อปืนยิงขึ้นไปบุ่มบุ่มบุ่ม บัดตันให้เฮาได้ตั้งตัว เฮาจะไปบอกว่ากะเดี๋ยวก่อนใส่ลูกกระสุนก่อนกะเดี๋ยวก่อนเกียมตัวก่อนกะเดี๋ยวก่อนนี่ มันกันเดียวก่อนบ่ได้เนี่ย แล้วเฮาจะเอาเวลาที่ไหนไปฝึกรบ นี่ ญาติโยมฉะนั้น ถ้าหวังตั้งสงบ ก็ให้เกียมฮบ ให้พร้อมสัตว์ บ่ว่าข้าศึกจะบุกมาเมื่อใดเฮาก็สามารถห้ามมือได้ ในยามสงบขณะที่เฮายังแข็งแรงอยู่เฮาก็เกียมฝึกตัวเองให้พร้อม ทันทีที่ข้าศึกโรคภัยไข้เจ็บมาจู่โจม เข้ามาหาเฮาเมื่อใด เฮาจะมีความคล่องแคล่วชำนาญ ในการประพฤติปฏิบัติในการ ทำใจของเฮา แล้วก็ เฮาก็จะมีความสามารถในการรับมือได้ ก่อนที่จะมาวางสายให้ญาติโยมทั้งหลายได้โทรมามีเรื่องราว เล่าให้ญาติโยมฟังเป็นเรื่องได้ข้อคิด นำเสนอเรื่องแสง เสียงพระอาทิตย์ เสียงตะวันเนาะศรัทธาญาติโยม พระอาทิตย์ก็คือตะวัน เสียงตะวันเป็นอย่างไรก็ลองฟังไปดังต่อไปนี้ มีป้อใจคนหนึ่งเป็นคนที่พิการตาบอดถึงสองข้างมาตั้งแต่กำเนิด ก็เลยบ่ฮู้จัก รูปประพันธ์สันฐาน บ่ฮู้จักสีขาวสีแดงบ่ฮู้จักอะหยัง มีอยู่วันหนึ่งเขาได้ยินคนยืนอู้กันเรื่องตะวัน ป้อใจคนแรกอู้ว่า สี่ห้าวันมานี้ฝนตกตึงวัน ฟ้ามืดฟ้าครึ้มตลอดทั้งวัน ย่าฮือรู้สึกซึมเศร้า แต่วันนี้ ฟ้าโปร่งใส พอหันตะวันโอ้รู้สึกดีใจจื่นใจ ป้อใจคนที่สองก็อู้ขึ้นมาแถมว่า ตอนนี้เป็นฤดู ใบไม้ผลิ อากาศบ่ฮ้อนบ่หนาว แสงแดดก็อบอุ่น สาดส่องมาที่ตัวเฮา โอ้ สบายแต่เน้อ ป้อจายคนที่สามบอกว่า แต่บ่กองถึงหน้าฮ้อน เมื่อเฮาทำงานในต่งในนา แสงแดดที่มันฮ้อนแหง เอาเฮาตั้งหลายที่ทำงานเหื่อท่วมตัว ถึงตอนนั้นหมู่เฮาก็ต่างคิดว่าเสาะหาที่หลบแดดเข้าห่มเข้าต้นไม้ ป้อจายคนที่สี่ก็อู้ว่า บ่ว่าอย่างใดก็ตาม ถ้าหากบ่มีตะวันแล้วนะ โอ้ มนุษย์เฮานี่ คงบ่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้แถมต่อไป ป้อจายคนตาบอดนั่นได้ฟังกำอู้ของคนถึงสี่คนแล้วก็ รู้สึกสนใจ ก็เลยเตียวไป แล้วก็ไปหยุด ยืนอยู่ ที่หน้าสี่คนที่กำลังอู้กันนั้น แล้วก็ถามโดยกำสุภาพบอกว่า ขอถามทุกท่าน ตะวันแต๊ๆเนี่ยมีลักษณะอย่างไรครับ ป้อจายกลุ่มนั้นถึงสี่คนนี่ โดนถามอย่างอี้ก็นิ่งไป บ่ฮู้จะตอบอย่างใดดี เงียบไปสักบึด ป้อจายคนที่หนึ่งก็บอกไปว่า ตะวันนี่นะ มีลักษณะมนเนอะ มนเหมือนถาดทองแดง แล้วก็แสงออกจากตัว แต่ถ้าว่า มน อันหยังคือ การส่องแสงอันหยังฮ้องว่าถาดทองแดง เออ ป้อจายตาบอดคนนั้นก็บ่ฮู้จัก อันหยังเป็นลักษณะมน อันหยังเป็นแสง อันหยังเป็นถาดทองแดง คนตาบอดนั่นบ่ฮู้ ป้อจายคนนี้ก็บ่ฮู้จะเนี่ยจะใดอธิบาย ก็ต่อย ต่อยถาดทองแดง ปงปงปง อันนี้กะ อันนี้กะ ถาดทองแดง ของอันเนี้ยเข้าใจแล้วกะ ป้อจายตาบอดนั่นก็ ก็งอกหัว แสดง ทำท่าว่าเข้าใจแล้ว เน่ะ วันถัดมา ป้อจายตาบอดคนนั้นก็เตียวผ่านหน้าวัด พอดีถึงเวลาที่พระเปิ้นตีระฆัง บอกกองเขาได้ยินเสียงระฆัง คล้ายกับเสียงที่ ต่อยถาดทองแดง ที่ตัวเก่าได้ยินแต่ว่าเขาดีใจ เขาดีใจ ฮ้องเสียงดังว่าทุกคนทุกคนมา ทุกคนมา นี่ก็คือเสียงของตะวัน เสียงของพระอาทิตย์เออนั่นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เออเรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็ได้ข้อคิดหลายอย่าง ได้ข้อคิดว่า คนเฮาในโลกเนี่ยต่างก็มีความเข้าใจสิ่งต่างๆโดยอาศัยการเปรียบเทียบกับประสบการณ์เก่าของตัวเก่า ถ้าสิ่งใดเป็นสิ่งที่มันเกินวิสัย เกินกว่าประสาทสัมผัสของมนุษย์เฮาทั่วไปจะรับรู้ มนุษย์ย่อมบ่เข้าใจในสิ่งนั้น เพราะเหตุนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นก็เลยอธิบายลักษณะของนิพพาน โดยการปฏิเสธว่าบ่ใจ้ตะวันบ่ใจ้เดือน หรือสิ่งใดๆที่มนุษย์เฮารู้จัก แต่พระองค์ทรงรับรองว่า พระนิพพานนั้นมีอยู่ แต่ว่าเจ้าโลกแถมจำนวนบ่น้อยที่ปฏิเสธการ มีอยู่ของพระนิพพานปฏิเสธบ่ฮับฮู้นรกสวรรค์บุญบาปกฎแห่งกรรม เพราะถือว่าตัวเอาตัวเองบ่ได้หัน หมู่เฮากู้คนนี่อย่าเป็นอย่างนั้น ขอให้หมู่เฮาทั้งหลายเชื่อมั่นปฏิบัติ เฮาสามารถไปฮู้ไปหันสิ่งเหล่านี้ได้ โดยการปฏิบัติตามแนวทางพุทธศาสนาโดยญาณทัศนะ แล้วเฮาจะฮู้ว่าเฮาเกิดมาจากไหนเกิดมาหยังมีหน้าที่อะหยังตายแล้วเฮาจะไปทางใด ตัวนี้มันเป็นความรู้พื้นฐานที่จะทำให้เฮาเป็นคนที่ตื่นตัว ในการที่จะทำคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติ นะญาติโยมเนาะ โอกาสต่อไปก็ค่อยมาว่ากันพอเวลาตอนนี้ สิบเก้านาฬิกา สี่สิบห้านาที อืม อ้าวไผจะอู้จะจ้าจะโทรเข้ามา แจ้งผลการรับฟังกาสนทนากาอืม ถามปัญหากา ก็ขอเจริญปอนโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง อ้าว มีก็เข้ามาจะอู้จะจ๋าแจ้งผลการรับฟังสนทนา ถามปัญหาแจ้งเรื่อง ฝน ก็ได้เนาะเออฝนตกก็ตะว่า โอ้ที่ดอยหล่อนี่พอใจ นะ โอ้ตกมาเมิน แต่คืนนะประมาณกึ่งชั่วโมงอ่ะโอ้น้ำห่วงน้ำท่วม ก็ทำให้ดับปิดฝุ่นไปจัดหนัก บ่แต่นั้นก็ยังสร้างความชุ่มชื่นเนาะ ฟ้าใส วันนี้ เจริญพร
กราบนมัสการเจ้าพระครูเจ้า
โทรจาก
จาก ลาพรบ้านป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าวัดเชียงรายเจ้า
อ่า บ้านป่างิ้ว
เจ้า
อืม ว่าจะได้ ฟังชัดดี
ดีเจ้า มีคติสอนใจเจ้า
โมทนา
เจ้า
เจริญพร ติดแล้วเนาะ เจริญพร
เจ้า เจ้า
อ้าว แม่แก้วกะ
เจ้า
แม่แก้วอวดร่าง อืม
เจ้าวันที่สิบเก้าจะไปเจ้า
อ๋อมาสิบเก้าเนาะ มาสิบเก้าดีแล้วกะ
เจ้า ขอมูที่จะไปเรียนวัน พระราชสองเมียงเลยโทรมาหาไม่แก้วเลยไม่แก้วหารถไว้แล้ว
อืม อ่า ไปใครไปตัวก็โทร
เอาไปผ่านที่ไปอยู่อยู่ขอขอ
เออ
โทรมาหาจะได้หัวไว้ไป
อืม แม่แก้วจะนำมาอีเนาะ
เจ้า
เขาก็รู้จักอะเขาก็รู้จักกันอยู่รู้จักแม่แก้วอยู่
เจ้าเขาเขาห้องเมื่อโทรเจ้าเจ้า
อืม อ่า โมทนา
เจ้า
สาธุแม่แก้วอวดร่างเอา
เจ้า
ใครจะไปม่อนพระศรีสองเมืองวันที่สิบเก้าก็ ตั้งวังเหนือบนกับแม่แก้ว แล้วใครจะหอมยอด แม่ปักเป็นต้นยอดชัดนี่ก็ตั้งวังเหนือกับบ้านแม่ล่า ปอทันแม่ล่าเสวิกา แล้วก็ญาติโยมที่จะมาก็ร่วมกันฮะนะเนอะ เอารวมกันยอดชัดนี่นะ เจริญพร
จากเมจิจันบ้านให้ส้มตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สวยเจ้า
อ่า บ้านห้วยส้มกะ
เจ้าบ้านให้ส้มตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สวยเจ้า
อืม ฟังชัดดีเนาะ
เจ้าชัดเจนดีฟังเจ้า
ฟังทุกวันเนาะ อนุโมทนาบุญโตย
เจ้าเจ้าสาธุสาธ
สาธุสาธุ
กำลังใจุด้วยเนอะ
อ่า ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหก สามสองสองอ้าว รับสาย
เจ้ากลับมาสามอาจารย์เจ้าแม่โทรหามาตั้งบัดนี้
อ้าว
ทางจะรหัสโทรวันนี้ตามแล้วอ่ะ
โอ้ดีแต่ ได้ยินชัดดีก่อ
ใจ เออชัดเจนในเจ้าฝนตกเลยแต่ว่าคืนแบบว่า
อืม ฮะ จุ่มเย็นนะเนาะ
ช่วงเย็นนะเจ้า
อืมจุ่มเย็นดี
โอ้ยได้กระตึงติดโอ้
ติดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ก็ฟังก็เรียกก็ฟังดึงโทรหาตึงได้เจ้าเดี๋ยวติดละอย่าง
เออ ติดแล้วติดแล้ว
กำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะเจ้า
โมทนา
กราบไหว้สาเจ้า
สาธุแม่ไหล บ้านสันทราย เวียงป่าเป้า ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง เจริญปอน
ไหว้สาเจ้าท่านพระครูฟังอยู่เด้อ
อ๋อ ฟังแล้วเป็นได้พ้อง
เจ้าฟังแล้วก็ คิดว่าดีใจเจ้าโง่
อืม
ท่านพระครูเพิ่นบรรยายเนาะเข้าใจหมดอ่ะ
อ๋อ
เจ้า
แม่อยู่บ้านอย่างก็
แสงล่าวังเจริญเจ้า
อ๋อบ้านวังเจริญเนาะ
เจ้าตำบลวังแก้วอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเนาะ
เอ อ วังเหนือปุ่นโอ
ฟังกูคืนน่ะน่าโทรมกันเพิ่นเนาะ
เออเออเป็นยัง โมทนาเนอ
เจ้าไหว้สาเจ้า
สาธุสาธุอ้าวอันนี้ วังเหนือ โอ้วดกดวางให้กำกะ กดวางให้กำ ศูนย์เก้าเก้า แปดสามหกหก สามสองสองเอ้า มีเข้ามา จะอู้จะจาก็ขอเจริญปอน โทรเข้ามาแจ้งผลการรับฟังสนทนาถามปัญหาก็ว่า อืมแจ้ง อยู่ที่ไหนตั้งใดไก่ใกล้อย่างใดก็ขอเจริญปอนเนาะ ศูนย์เก้าเก้า แปดสามหกหก สามสองสอง ศูนย์เก้าเก้า แปดสามหกหกสามสองสองเอ้า มีก็เข้ามาจะอู้จะจ๋าจะสนทนาเหลือเวลาอีก สี่ห้านาทีก็จะหยุดเวลาไว้ประมาณสัก สองนาที รายการต่อไปก็ฟังสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม เจริญพร
ไหว้สาเจ้าแม่บัวลอยบ้านชกก้อตำบลตะก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายฟังเลยเจ้า
อ๋อ อำเภอแม่สวยเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ฟังอาจารย์ตลอดเจ้าทุกเจ้าทุกวัน
เออ
อาจารย์ห้องลูกกิงวันเจ้า ได้สาระดีเนอะ
ดีแล้วเนาะ
ดีอย่างเดียวกับไปดอยไปเปิ่นบ่ได้
เป็นอย่าง
อนุโมทนาเอาเนื้ออาจารย์เนอะ
เออ อยู่ที่บ้านก็อนุโมทนาบุญ
เจ้าใครไปแต่ขนาดนักก็
อืม ไม่เป็นไร
เจ้า
มาเป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ้าแต่ทำบุญนี่เจ้าทำอยู่ปูจาเหรียญไปสิบเหรียญแล้วเจ้าบริจาคไปส้องร้อยแล้วเจ้า
อืม โอ ดีดี ดีแล้วดีแล้ว
เจ้าสาธุเนาะเอาบุญเอาเนาะ
อ่า บุญก้ำบุญจูเนอ
เจ้า
สาธุสาธุอ้าว อันนี้เปิ้นอยู่อัน อ่าแม่สวย ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองอ้าว ไผจะอู้จะจาจะสนทนาแจ้งผลการรับฟังถามปัญหาก็ขอเจริญปอน โทรเข้ามาหากันได้เนาะ ศูนย์เก้าเก้า แปดสามหกหกสามสองสองอ่ะ มีก็เข้ามาเลยเหลือเวลาอีก เหลือเวลาอีก สี่ห้านาที เจริญพร
เจ้าว่าเจ้าทางอาจารย์ฟังอยู่นะเจ้า
ฟังอยู่ตังใด
ตอนแงะเจ้าอุ้ยป่านเจ้า
อ๋อโอ้ยปันอยู่ป่าแงะ
เจ้าเข้าใจดีเจ้าทำงานต่อ
ฟังชัดดี เออชัดเจนดีเนาะ
ฟังก็ดีใจเนาะ
เออโห ฝนตกมาแมงเม่าออกว่ะ
แค่กระตกขนาดว่ามัน สักสามสี่โมงพกพดเดี๋ยวมาคืนน่ะเจ้า
อ่า โอ้ดีกะ
ตกนะ ละ
อืม
ถ้าวันนี้บ่ตกก็วันนี้แดดละ
แดดออกแมงเม่าออกปดโธ่
เฮ้ออกมาหัวเจ้าก็อยู่ในบ้านนี่ละ
เออ เออเนาะมันเหมือนมันเหมือนมันไปทำนาเปิ่นไปทำลงต่งลงนาก็มี เออ
เจ้า
ฝนตกโมทนา
เจ้ากะไหว้สาเจ้า
สาธุ ต่อแมงเม่าออกพอที่อันดอยนางแก้วแมงเม่าออกว่ะ ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองเอ้า ไผจะอู้จะจาก็ขอเจริญปอนเอาเข้ามาทำไม กดเข้ามาทำไม วันที่สิบสามเนอะเปิ้นจัดตานตุง ที่ดอยนางแก้วนะนะญาติโยมนะ วันที่สิบสามเนี่ยอาตมาก็จะไปอยู่ปุ้นละถึงวันที่สาว เจริญพร
ฮัลโหล
ฮัลโหลติดแล้ว โทรโทรจากไหน
ครับ คุณเที่ยวไหนนะ
ฮะ
คุณเที่ยวมาสามเขต
อ๋อ
ผมก็ถามอาจารย์
ปอก ปอกแก้วกะ
ถามอาจารย์ ถามอาจารย์ว่าอัน
เออ
เหรียญนี่ผม ฝากไปนี่ผมหมุนไว้สักอย่างนะ
เออเออ
ผมฝากเข้าไปนะ
ฝากไผฝากไผ
ฝากอาจารย์มีอาจารย์นะอาจารย์ยงนะ
โอ้ได้กะไม่เป็นอย่างได้กะได้อยู่ ไปปูจาหน้างานก็ได้มีใบจองก็ไปปูจาหน้างานท่านเลยฝากเขามาปูจาแทนกำเนิดอีเลย
แล้วก็
เนอะ
แล้วก็ผมอะไรไปเนี่ยฉันยังเนี่ย
มาเป็นอย่างมีใบก็ได้วันที่สิบเก้าก็ไปเอาเลย
อัน ผมวัน ขาดเงินอย่างใส่ซองมันว่านะ
เอออันได้กะ
แต่ผม
เออมันเป็นอย่าง
แต่ผมผมมันมาได้
มาเป็นอย่างจะไปกังวลจะไปวิตกกังวล
ผมต้นการ เป็นอะไร
อืม มีใบ
แล้วก็อันนี้ อาจารย์เปิดพากันเนี่ยอาจารย์มันน้อยเนี่ย
เออได้กะได้กะ มีปัญหา
บอกบอก บอกอาจารย์มันโยงว่าฝาก
อ๋อได้กะ
แม่จันมาหน่อย ผมฝากแม่จันต้องมีอาจารย์อาจารย์มันนอนรับเลี้ยวนะ
เออ เออเออได้ ได้หมด
ครับ
มีใบจองก็ได้ไปเอาที่หน้างานวันที่สิบเก้าฝากคนใดก็ถามหา เออคนนั้นเปิ้นก็จะมาถามที่อาตมาแหมกรรม
ครับ ผมจะบอกว่าแม่จันถามอัน พระอาจารย์นะ
เออน่ากันน่ากันนะ
แต่มันโยงนะ
เออน่ามันต้องกังวลเนอะได้แน่นอนเนอะ
ครับครับ
อ่าสาธุอืมต้องกังวลมันได้จองได้ยังมีใบจองว่าอย่างจะไปกังวลเนอะ จะไปกังวลมันเนี่ย สิบเก้าก็ไปปูจาที่หน้างานบุเลยไม่มีใบจองก็ได้ เจริญพร
กลับไปค่ะเจ้าเราทุกคน อัน
อ่า
นั่นหลวงพ่อจะจำมันเขียน ที่ที่ว่าชมรมมนิการว่า
ยังก็แม่
เขียนแต่งงาน แต่งอินดีชมรมมนิการนั้นเอาโชว์ตัวนั้น
อ๋อปุ่นวันที่สาวปุ่นกะ วันที่สาวปุ่นเออวันที่สาวปุ่นก่อนเนาะ
ที่สามเหรอเจ้า
สิบเก้ามันศูนย์พิธี
อ๋อ ว่างเหนือจะไป
มันมีเวลา
กัน สอง
เออเอาวันที่สาววันที่สาวเนอะวันที่สาว
ส่งตัวแทนไป เขาที่การสร้างสิบเก้าก็ไปเก้าก็ไป
อืม สิบเก้านี่มันศูนย์กันมันพิธีก็ดีพิธีมันมีเวลาเนาะ
เจ้า วันที่สามเหรอเจ้า
เออวันที่สาวก่อน โมทนาเนอะหมดเวลาแล้วอ่า
เจ้า การเรื่องเนี่ยจะส่งของของเจ้า
เออวันที่สาว วันที่สาวเนาะ
เจ้า
โมทนาเอาละอาตมาลาไปก่อนเนอะ <laughs> ขออภัยที่จะต้องตัดสายเวลาอื่นเปิ้นมาท่านี้ละอายุวโนสุขังพลัง